เริ่มได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กเด็กทุกคนค่ะ
เด็กๆทุกคน
ครับครูไล
ค่ะ วันนี้มาพบกับครูติ๊กค่ะ
ครูนิดนะคะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกิจกรรมดนตรีบำบัดกันนะคะ
ค่ะก่อนเข้าเรียนนะคะเรามาทักทายด้วยเพลงสวัสดีกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามาเพิ่ม
เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เริ่มอีกรอบนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้สำหรับกิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรม ดนตรีบำบัดนั่นเองนะคะเราจะมาสร้างความสนุกสนานนะคะให้กับเด็กๆเช่นเคยนะคะ ด้วยหัวข้อเรื่อง การเคลื่อนไหวและจังหวะท่าทางประกอบเพลงนะคะ
ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านเบื่อกันหรือยังเอ
เบื่อ่ไหมคะเด็กๆไหน
ย เบื่อไหมคะ
ขอ ดูหน้าเด็กๆหน่อย
คุณนิดไม่ได้เปิดไมค์ป่ะดู
จะได้ยินไหมคะ
อืมไม่รู้สายเดียว อืม
ได้ยินหรือยังเอ่ย
ใครเบื่อยกมือขึ้นหน่อยค่ะ เบื่อกันไหมคะอยู่บ้านเบื่อกันหรือเปล่า
โอ้ยหาว หาวแล้วหาวแล้ว
อ๋อ ค่ะ ถ้าเบื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาขยับแขนขยับขาตามจังห่วะ
ค่ะ บายๆนี้อาจจะง่วงนอนเนาะเรามาเต้นประกอบท่าทางกันดีกว่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยว ขอเพลงหน่อยค่ะครูอาม
ได้ครับอ่า
ขยับเท้า
ขยับย่ำเท้าพร้อมกันค่ะ
ย่ำเท้านะคะ เต้นตามครูได้เลยค่ะ
เอาขยับไปหน่อยสิ
ต่อยไปข้างหน้านะคะ เก่งมากแก้วตาเก่งมาก
เต้นพร้อมกันเลยนะคะ
ย่ำเท้าย่ำเท้า
ย่ำเท้าค่ะ
เต้นพร้อมครูเลยนะคะ
ครูอาร์มไม่ได้ยินเสียงเพลง
เก่งมากค่ะเด็กๆ
แก้วตาเก่งมากเลย
อ้าว
ครูอาร์มขอเสียงเพลงหน่อย
เปลี่ยนท่านะคะเด็กๆ
เปลี่ยนท่าพร้อมกันค่ะ
เก่งมาก
ทันไหมคะเด็ก
ทันไหม อ๋อ
ๆย่ำเท้าค่ะ
ขยับย่ำเท้า เก่งมากค่ะเด็กๆย่ำเท้า
ย่ำเท้าค่ะเด็กๆ ย่ำเท้านะคะ
ย่ำเท้าเหมือนเดิม
<laughs> เหนื่อย แต่ยาคุติกับคุณนิด
อะไรคะครูอุ๋ย
อ๋อเพลงไม่ได้เพลงให้อาร์มเอาเพลงใส่ออกมาหน่อยดิ
อะไรคะ
ไม่ได้ยินเสียงเพลงค่ะ
ได้ยินเสียงเพลงไหมคะเด็กๆได้ยินไหม
ไม่ได้ยินครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องเต้นใหม่แล้วไม่ได้ยินเสียงเพลง
อ๋อได้ยิน
อุ๋ยเสื้อคลุมไปไหนคะ
ได้ยินหรือยังคะ
ได้ยินไหม ได้ยินป่ะครูอุ๋ย
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเค ได้ยินเราจะจบ เราเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ
เริ่มมา เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยไม่เมื่อกี้ไม่มีเสียงเพลง
เดี๋ยวเรามาเริ่มเต้นกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ
ถ้าเด็กร่างกายนะคะให้ใช้ส่วนบนนะคะใช้แขนใช้ส่วนบนก็ได้นะคะ
ขยับแขนขยับ
เรามาเริ่มกันใหม่เลยค่ะ
อ้าว ย่ำเท้านะคะท่าแรกย่ำเท้าเลยค่ะ แก้วตาย่ำเท้าเลย
มันครูมันแล้ว
รักออกกำลังกายจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลังคนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี
ชกชกชก ย่ำเท้า เอาครูแอนก็เต้นด้วยนะครูแอนนะคุณครูสามารถเต้นได้นะคะ
รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายตามเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีทั้งร่างกายของคนเรา
เปลี่ยนท่า
จะเอาเช้ากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ในการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อยแล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง
ย่ำเท้า ครูแอนเก่งจังเลยครูแอน
รักออกกำลังกายจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลังคนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี
ย่ำย่ำย่ำ
รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบางเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีทั้งร่างกายของคนเรา
ย่ำย่ำย่ำ
จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิต
เจมส์ใส่หัว
ใหม่ในการ
ใส่หัวหน่อยเจมส์
เช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรงเช้า ตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง รักออกกำลังกาย
ยืดเส้นยืดเส้นนะคะ
ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงรักออกกำลังกายทำครบพละ ษา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงรักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา
ก้มค่ะ
ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงรักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรง
เหนื่อยกันหรือยังเอ่ย
กำลังมันครูนิดกำลังมัน เอาอีกเอาเต้นอีกเอาเต้นอีก
เดี๋ยวขออีกสักรอบหนึ่ง
อืม ซ้อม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 
มีท่าอะไรบ้างเด็กๆจำท่าได้ไหม
เราเข้าเหรอ เราไม่ได้ติด
เรามีบริหารส่วนไหนบ้างคะเด็กๆท่าแรกอ่ะท่าแรกนะคะ
ท่าแรกได้ท่าอะไรเอ่ยย่ำเท้า
ย่ำเท้าใช่ไหมคะเด็กๆอันไหนย่ำเท้าให้ครูดูหน่อย
ย่ำเท้าทำซิลูก
แก้วตาย่ำเท้าเก่งมากเลย
ย่ำเท้า ท่าที่สองทำไงคะชก อากาศ
ชก
ชกอากาศ
ชกซ้ายชกขวา
ชกไปซ้ายขวา
เก่งมาก
เก่งมาก
ท่าที่สามอะไรคะครูติ๊ก
ท่าอะไรเอ่ย
ท่าอะไรจำได้ไหมเด็กๆ
ท่าไหนท่ายกเข่าเปล่าแทงเข่า
ตีเข่า
ตีเข่า เราได้ใช้ร่างกายทั้งส่วนแขนส่วนขากันเลยนะคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันอีกสักรอบนะคะ
เรามาทวนท่ากันด้วยนะคะเดี๋ยวเด็กๆได้จำท่าไปซ้อมด้วยเนาะ อีกสักรอบนึงขอเพลงด้วยค่ะครูอาร์ม
ได้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเต้นพร้อมกันอีกรอบนะคะ
น้องปูยืนแล้วน้องปูพอ
ท่าไป
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับพี่น้อง
ขยับขาค่ะย่ำค่ะ
ย่ำย่ำย่ำครูแอนยืนแล้วเห็นไหมครูแอนยืนแล้ว
เก่งมากเลยครูแอน
เดี๋ยวเราเอา step ช้าๆหน่อย step ช้าๆเด็กๆจะได้เต้นทัน
รักออกกำลังกาย
ชกแขนนะคะชกอย่างนี้
นำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี
ย่ำขา
ย่ำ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 
ย่ำขาอยู่กับที่เลยค่ะ
ครูอุ๋ยเต้นให้ดูหน่อยครูอุ๋ย
จัดไป
ออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี
เหวี่ยงแขนนะคะเหวี่ยงไปเลย
คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส
เตะขา
มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มี
เตะเตะ
ร่างกายของคนเรา จะเอา
ช้าไป ขอจังหวะปกติหน่อยค่ะครูอา มันยืดได้ไหม
ชีวิตให้สดใส
มันยืด ได้ไหมคะ ตี ตีเข่าตีเข่าตีเข่า
เวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง
ย่ำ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 
รักออกกำลังกายเป็นจุดมุ่งหมาย
ยกขายกขาค่ะ
นำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี
จำท่ากันได้ไหมเอ่ย
รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายตามเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนสร้างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส
อ้าวต่อยต่อย
มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา
ย่ำย่ำ
จะเอาเจ้ากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ในการออกกำลังกายเช้า ตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง เช้า ตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้
เตะขาและยกแขนนะคะ
วอร์มร่างกายนิดหน่อย
ตะวันทำได้ไหมคะตะวัน
แล้ว ค่อยๆออกกำลังให้สุดแร
เก่งมากเลย
ง ออกกำลังก
ยืดเส้นยืดเส้นนะคะยืดเส้น
ร่างกายแข็งแรง รักออกกำลังกาย
จะจบแล้วนะคะเพลง
ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรง รักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงรักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรง
ค่ะจบไปแล้วนะคะ
เป็นไง
เอาอีกไหมเจมส์เอาอีกไหมหรือว่าพอแค่นี้
ใครอยากเต้นอีกยกมือหน่อย
เอาอีก
อยากเต้นอีกไหม
เอาอีก
ครูแอนเหนื่อยยังคะครูแอน
แอนเหนื่อยไหมคะ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวเอาไงเราอีกสักรอบหรือไง
เออสักรอบสักรอบ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ เราก็เพียงพอเท่านี้เนาะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะเด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกาย ได้ออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ
พบกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี
ค่ะบ๊ายบายเด็กๆเดี๋ยวพบกับครูอาร์มต่อเลยนะคะ
เป็นไงครับสนุกไหมเด็กๆกิจกรรมดนตรีบำบัดวันนี้นะครับก็จะสอนให้น้องๆนะครับได้ออกกำลังกายประกอบกับดนตรีประกอบกับเสียงเพลงนะครับให้น้องได้มีแรงกระตุ้นนะครับ มีแรงกระตุ้นจะได้ไม่เบื่อกันไปโดยจะใช้เพลงอะไรก็ได้สนุกสนุกก็ได้แต่อันนี้ครูติ๊กกับครูนิดนะครับเอาเพลงแบบว่าออกกำลังกายสำหรับแขนขา ทั้งหมดเลยทั้งร่างกายเลยส่วนน้องคนไหนที่ขาขยับไม่ได้นะครับก็ใช้แขนเอาเนาะแล้วก็ใช้ดนตรีให้เราสนุกอะครับให้น้องๆมีความสนุกกับการออกกำลังกายด้วย โดยใช้เสียงดนตรีเป็นประกอบจังหวะวันนี้ดูน้องหลายๆคนก็ทำได้ดีนะครับน้องหลายๆคนก็เต้นได้สนุกดีนะ ก็เจมส์สนุกไหมวันนี้เป็นไงบ้างเจมส์
เป็นไงอ่ะ
เต้นหัวโยกเลยนะครับน้องเจมส์เต้นหัวโยกกันเลยนะครับก็ฝากคุณแม่นะครับจริงๆแล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เพลงนี้เปิดการ์ตูนสนุกสนุกอะไรก็ได้เราให้น้องใช้กล้ามเนื้อนะครับ ออกกำลังกายแต่ละส่วนละส่วนนะครับวันนี้ก็จะได้หมดเลยมาตั้งแต่ท่าแรกย่ำเท้า ย่ำเท้ากันชกมวยก็ได้ทั้งแขนทั้งหัวไหล่นะครับ หรือจะเป็นเกมให้น้องเล่นก็ได้ในแบบว่าถ้าชกมวยก็เซตละ5ครั้งนะครับ5เซตอารมณ์ประมาณนี้ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อน้องๆไปนะครับ สำหรับกิจกรรมดนตรีบำบัดครูนิดและครูติ๊กก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ในกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็YouTube ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีเคยเข้ากันไปบ้างไหมเนี่ยลองพิมพ์ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีใน Google ดูนะครับว่ามีอะไรขึ้นบ้างก็จะมี YouTube ก็มี Facebook ก็มีนะครับก็ดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราเอาเก็บ
ลองเข้าไปลอง
เจเข้าไปแล้ว
ข้อมูลไว้
ไม่อยู่แล้ว
เป็นไงเจมส์เราเจออะไรไหมการ์ตูนเจอการ์ตูนหรือเปล่า นะครับก็
เนี่ย นี่กูเข้าไปแล้วเนี่ย
ถ้าเป็น YouTube นะครับเข้าไปนะครับก็จะเห็นพวกเรานี่แหละอย่างน้องพัดน้องแก้วตาน้องเอกนะครับก็จะขึ้นหน้าจอบ่อยหน่อยเพราะว่าเราจะบันทึกข้อมูลบันทึกการอัดวิดีโอไว้ทุกครั้งนะครับสามารถไปเรียนเพิ่มเติมได้คุณแม่น้องภูสวัสดีครับน้องยุ่งไหมวันนี้
ยุ่งค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีน้องมอสด้วยนะครับสู้ๆนะครับสู้ๆกันนะครับผู้ปกครองทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจมส์ไว้สวยๆเก่งมากน้องภูเก่งมากน้องแก้วตาบ๊ายบาย
ไป
โอเค
ได้แล้วครับทักษะสังคมหลายคนเนาะ
ได้20 นาที